นายสาโรจน์ธัญเจริญผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลยางนอน อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งจากนายพยงอิงคารวะ อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ที่สอง ตำบลปากน้ำ ขอให้ช่วยไปจับงูที่กำลังเข้าไปกินไก่ในเล้า จึงไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่อปพรโดยเล้าไก่ดังกล่าวตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเลี้ยงไก่ชนและไก่พื้นเมืองกว่า หนึ่งร้อย ตัว ภายในเล้ามีงูเหลือมขนาดยาวกว่า สาม เมตรนอนขดตัวอยู่ ที่กลางลำตัวป่องเนื่องจากกินไก่เข้าไปหลายตัว เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันใช้อุปกรณ์จับไว้ได้อย่างปลอดภัย แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่นำงูเหลือมออกจากกระสอบ เพื่อให้งูเข้าป่า เจ้างูได้ขย้อนไก่ชนตัวใหญ่สองตัวออกมาจากท้อง ก่อนจะเลื้อยกลับเข้าไปในป่า
จะให้กินเป็นตัวที่สองอยู่แล้ว แต่การให้ดีนะมอนอกมาจี้แมป ล้างมังนกเลยไหม ล้างมังลุงลุงนี่โอ้โหไปตาย นี่เป็นยศนะเป็นเราทุบตายแล้ว
ผมจับผมไม่เคยทุบ
ยิ่งมากินไก่ยิ่งมาโห่ใหญ่เลย
โอ้โห
ยิ่งมากินไก่เรายิ่งมาโห่นัก
ไม่เบาเหมือนกัน
โอ้โหแล้วกินไก่อย่างนี้
โอ้โหไก่นี่ก็คือ ต้องต้องหรือครับ โอเคพอ